อีกทีหนึ่ง ใครต้องการรหัสพลังงานควอนตัมกดได้เลยนะคะหน้า user หน้าโปรไฟล์นะขอกดได้เลย รหัสพลังงานควอนตัม16หลักนะคะพร้อมกับวิธีการใช้แล้วก็ต้องการพี่เลี้ยงพูดคุยจะส่งพี่เลี้ยงนะให้สื่อสารพูดคุยนะคะ โอเคเปลี่ยนท่านะคะ โกยพลัง โกยพลัง หอบพลัง เก็บพลัง โกยพลังมา หอบพลังขึ้นมา เก็บพลัง อายุยืนกันทุกคนนะ โกยพลัง หอบพลัง เก็บพลัง ทุกคนจะแตกเนื้อสาวเนื้อหนุ่มกันหมดเลยเนี่ย โกยพลังหอบพลัง หอบพลังหอบพลังเก็บพลัง อ้าวอีกทีหนึ่ง หอบพลังโกยพลัง เก็บพลัง มีหลายคนเนี่ยที่เขาซื้อรหัสให้สามีแล้วสามีไม่ได้เข้ามานั่งสมาธิอ่ะแชร์หน่อยนะคุณไมมิ้นก็เหมือนกันนี่ที่สามีเอารหัสไปอ่ะเป็นยังไงบ้างที่คือตอนนี้กำลังจะทดลองทดสอบสำหรับคนที่ว่า ได้รหัสไปแต่ว่าไม่ได้เข้าห้องรับนี่ไง เขาเป็นยังไงอาการเป็นยังไงมาแชร์บ้างนะ คือบางคนเขาไม่สะดวกที่จะเข้าห้องรับพลังแบบสดๆไงแต่เขามีรหัสอย่างเงี้ย พี่แตมว่าเขาน่าจะได้นะ อ่ะโอเคพลังยังอยู่มากมายนะ พลังยังอยู่มากมายมากมายนี่พลังจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าด